เวลาพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเรา บางครั้งเราไม่ได้ยินเลย เพราะว่าเสียงจากภายนอกมันดังกว่า เสียงข้างนอกมันดังกว่าเสียงพระวิญญาณ เราเลยไม่ได้ยินเสียงพระองค์ แล้วท่านรู้อะไรไหม ฟังดีๆนะ ทุกคนหันไปบอกคนข้างๆ ตั้งใจฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะ อย่าเพิ่งหลับนะ พร้อมไหม โอเค สัญญานี้เป็นสัญญา ฟังดีๆนะครับ สัญญานี้เป็นสัญญาของท่านกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นจะมีเพียงแค่ท่านกับพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ประเด็นคือ หลายคนรอคำเผย ถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผยชีวิตของท่านหรือสัญญาอะไรบางอย่างที่พระเจ้ามีไว้กับท่าน กับผู้เผยพระวจนะคนนั้น เขาจะไม่สามารถรู้ชีวิตของท่านได้ เพราะว่าบางสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับท่าน มันเป็นเรื่องที่ท่านกับพระเจ้าต้องรู้กันสองคนและท่านควรที่จะต้องรู้ว่าอะไร บางคนรอคำเผยพระวจนะ เพื่อยืนยันตอกย้ำชัดเจนว่าโอ้ใช่แล้วสิ่งที่เราทำถูกต้องนะครับ จนบางครั้งท่านรอคำเผยจากผู้เผยพระวจนะหนักสุดไม่ได้ ถ้าพระเจ้าจะบอกเขาแล้วเผยท่านในงานหรือว่าอะไรแบบส่วนตัวขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าคำเผยท่านยังไม่ได้ มันเป็นเรื่องของท่านกับพระเจ้าที่ท่านต้องเข้าไปเฝ้าเดี่ยวหาพระองค์